สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันกับ HEAVENTAKER นะฮะ พิชิตนรกเบื่อแล้ว พิชิตสวรรค์บ้างดีกว่า มาถึงก็ใครมาต้อนรับเนี่ย สวัสดี และขอต้อนรับสู่สวรรค์ของเจ้านะ ข้ามีนามว่า ฮาเดรเนียล ละกัน และข้าเป็นคนต้องคอยดูแลเจ้าตอนนี้ เอ่อ ผมอยากจะไปที่ประตูสวรรค์หน่อยครับ ฮาเดเนียล the Seraphim โอ้ ท่านเซราฟิมลงมารับเองเลย ได้สิ โอ้ และก่อนจะจะไปนะ ขอเตือนไว้ก่อนว่า อย่าแม้แต่จะคิดที่จะอ่อยพวกนางฟ้าเชียวล่ะ มันไม่เหมือนกับนรกหรอกนะ เอาผม เอฟ สิบเอ็ด ได้นี่หว่า เดี๋ยว นี่เจ้าจะไปไหนเนี่ย นั่นไม่ใช่ทางไปประตู ในการมอมเมานางฟ้าบางตน นั่นทำให้ลูซิเฟอร์นั้นมีความคิดขึ้น เธอได้ส่งคุณมาที่สวรรค์พร้อมกับนางฟ้าที่บิดเบี้ยวไปแล้ว เพื่อจะหาทางรักษา แต่ในความจริงแล้ว เธอส่งคุณมาก็เพื่อหานางฟ้ากลับไปสองสามตน เพื่อที่เธอจะเป็นเพื่อนด้วยได้นะ จริงเปล่า แต่คุณก็ตัดสินใจว่ามาขนาดนี้แล้วก็ต้องไปให้สุดแล้วนะ แล้วก็เริ่มไปที่ประตูหน้าของสวรรค์ เพื่อจะต่อกรกับ Archangel ที่มีศักดิ์สูงกว่านี้ หรือแม้กระทั่งผู้ปกครองสวรรค์ด้วยซะเลย มียักษ์ปากหลั่นสองตน อุ๊ยโอ้โห แต่หลังจากเห็นนางฟ้าตนแรก คุณก็ตัดสินใจที่จะวิ่งกลับไปที่ประตูหลัก เหมือนกับที่ลูซิเฟอร์วางแผนไว้ อุ๊ย อ่า ผมยังไม่ได้คุยกับคุณเลยครับ <laughs> โอ้โห มันเงียบจัด <laughs> ไม่มี sound effect เลย กดรีก็ไม่ได้นะฮะ อุ้ย อย่างงี้มันก็ไม่ได้ป่ะ มันต้องอย่างงี้ เออ อย่างงี้ก็ไม่ได้ดิ ไม่ได้ เออ เอ้า กดรีก็ไม่ได้ โอเค เราต้องมานี้ก่อน ชึบ เตะอันนี้ทิ้ง เตะนี้ไป แล้วก็เตะนี้ขึ้น สอง บล็อก สองบล็อกว่าสั้น ฮึบ ฮึบ อ่า อ๋อ อูเรียล ผู้พิทักษ์ประตู เอ่อ ฉันไม่อยากจะเสียมารยาทหรืออะไรหรอกนะ แต่ต้องขอให้ออกไปแหละนะ หรือไม่ก็ไปที่ประตูหลักซะ ถอยไปนะ ข้ามีสวรรค์ต้องไปยึดครองเนี่ย แล้วก็นางฟ้าให้ต้องไปช่วงชิง กับอยากจะจอยฮาเลมใช่ไหม เรามีลูกหมาและแพนเค้กนะ ไม่ถึงเป็นเซบับเหรอ <laughs> ง่ายดีนะ เอ๊ะ ยังไงที่นี่ก็น่าเบื่ออยู่แล้วอ่ะ ใครจะปฏิเสธแพนเค้กได้กันเล่า เร็วเข้า ไป ไปซ่อนตรงนั้นเร็ว ยามตรวจตาจะมาแล้ว อูเรียล อูเรียลเอ๋ย เจ้าเห็นมนุษย์บ้างไหมอะ อ่าฮาดาเนียล น่าแปลกใจจังเลยนะเนี่ยที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ เนี่ยฉันไม่อยากจะมีเรื่องหรอกนะ แค่ตอบคำถามมาซะ ก็เห็นนะ แต่ก็ไล่ไปแล้ว เข้าไปไหนเนี่ยเหรอ ไม่เกี่ยวกับฉันนี่ ทีนี้ก็ช่วยไปไกลๆสักทีได้ไหม เออ ขอบใจแล้วมั้ง นี่สักถึงเซราฟีมเลยนะ อุ๊ย spoil อีกแล้ว อันนี้ไปไหนเนี่ย โอเค อันนี้เดินไปได้ บับ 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 ตัน หรือเปล่า เอ้ย ไม่ตันได้ไงวะเนี่ย ปุ๊บ <laughs> มิกาเอล นี่เจ้า รู้อะไรไหม ฉันไม่สนหรอกนะ พวกนอกคอกอย่างเจ้าเนี่ยต้องถูกลงโทษซะ น่าเสียดายนะจ๊ะ ฉันละชอบจริงๆแหละแบบนั้นนะเออถ้ามีอย่างอื่นที่ฉันเสนอนะ น่าเสียดายนะ ฉันเป็นสายเอ็มเนี่ย เอา <laughs> นึกว่าจะโดนกระทืบซะอีก จริงเด็ ก็นะพ่อตัวใหญ่ ถ้าหากนายสามารถรอดไปได้แล้วก็เตรียมห้องไว้ซะ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน สปอยอีกแล้ว ตื้อตื้อดือ นี่มีกุญแจด้วยป่ะน่ะ ใช่ไหม ปึ๊บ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 ไขกุญแจ อ่า มันไม่ได้อะ ขึ้นไปก็โดนผลักลง เอ้า ได้เฉย ว่าไหลวะเนี่ย ไม่ใช่ขึ้นไปโดนผลักลงอ่ะ อูเซียว หัวหน้าคณะกรรมาธิการ เธอจู่ๆก็ปรากฏมาน่ะ แล้วก็มาหาคุณซะงั้นน่ะ โอ้ นี่กล้าเดินเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเลยเหรอ เคยได้ยินเรื่องฮาเลมของฉันไหมฮะ ฮาเลมนางฟ้าเข้าหรือไม่ <laughs> ผมเลือกถูกตลอดเลยวะ นั่นเป็นสิ่งที่โง่งี่เง่าที่สุดฉันเคยได้ยินเลยนะ แต่ก็ได้สิ ง่ายดีเนาะนางฟ้า อุ้ย ก็มีคนที่ทำงานไม่หลับไม่นอนเหมือนกันเนาะ เกเบรียล ผู้ดูแล อ่า สวัสดีค่ะ ดิฉันมีนามว่าเกเบรียล ผู้จัดการของสวรรค์ ให้ช่วยอะไรไหม คุณดูเหนื่อยนะ ให้ผมช่วยเป็นไง อ่า ทิ้งงานแล้วมาไหม โอ้โอเค <laughs> เลือกผิดละ อ๋อ หาผู้หญิงแบบนั้นอยู่เหรอคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันรู้จักที่หนึ่งพอดีเลยอ่ะ <laughs> ส่งลงมา ส่งกลับมานรก เอ้ย อบิสเหรอ นี่ทำอะไรเนี่ย เออ ส่งไปไหนส่งไปอบิสเหรอ ดูเหนื่อยนะ ให้ช่วยไหม เออนั่นก็เยี่ยมเลยค่ะ คุณช่วยไปซื้อกาแฟฉันหน่อยได้ไหมแผนกฉันถูกถอดถอนเงินน่ะ ฉันซื้อไม่ได้เลยอ่ะ อืมแพนโดมนิกอุ้ย แอสเรียล ผู้พิพากษา โอ้แหมแหม เรามีวิญญาณเล่ร่อนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย แถมยังมีความกระสันต่อนางฟ้าซะอีกนะ คุณพูดถูกแล้วเหรอแม่สาวน้อย <laughs> อ่าเปล่าอ่ะผมแค่กำลังหาคนเล่น อาร์ ที เอส <laughs> อะไรวะเนี่ย คุณพูดถูกแล้ว โอเค โดนปืน ได้เวลาส่งพวกกระสันไปสู่ต่างโลกแล้วนะ เออ คุณชอบเล่น อาร์ ที เอส เหรอ ฉันก็สงสัยอยู่เลยนะ แต่รู้อะไรไหม ช่างแม่งดิ ฉันก็เบื่อเล่นกับบอทอยู่แล้วนะ ขอต้อนรับกลับมา เจ้าปรารถนาอะไรหรือตอนนี้ เอาจบแล้วเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้า มันมีแค่นี้สั้นจัง เออ เรายังไม่ได้ไปเก็บอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนี่หว่า นะแต่ละคนจะสังหารผมยังไงครับ ถอยไปซะ ฉันต้องไปยึดครองสวรรค์โอ้ เอาจริงดิ ก็ถ้าดึงดันนักแล้วก็นะ มาเริ่มกันใหม่ดีกว่า แกเลือกผิดบาร์แล้วเหรอนะ ไอ้โง่เอ้ย
You picked the wrong house, fool!
จี ที เอ นะ อันนี้ผมเลือกอะไรไปวะ อ๋อเลือกบนไป อ๋อถ้ามีข้อเสนอเนี่ย โอ้โห ฉันก็มีข้อเสนอเหมือนกันนะ ไปตายซะ โหดร้าย ผมว่าเขาตั้งใจจะให้ไอ้ลมนี่มันเป่าเราแหละมั้ง แต่โค้ดมันแบบว่ายืนตรงนี้ปุ๊บมาเลย นี่กล้าเข้ามาหาฉันอย่างงั้นเลยเหรอ โอ้ไม่ ถ้าไม่เข้าไปใกล้ก็อาจแกไม่ได้นะสิ โอ้โห ที่เธอมีสแตนด้วยอย่างนั้นหรือ เออ โอเคผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ HEAVENTAKER แม่ยึดครองนรกกันมาเยอะแล้วนะฮะ เรามาเยี่ยมสวรรค์กันบ้างดีกว่า ก็ถือว่าเป็นอีกแฟนเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ แต่มันจะสั้นไปหน่อยก็เถอะ น่าเสียดาย ก็เป็นเกมเว็บนะ เผื่อใครสนใจอยากไปลองก็ไปลองได้นะครับผม คิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ บ๊ายบาย